แยกอะไหล่ NSR ตากลมอีกคันนะครับ คันนี้เข้าใหม่ กล่องน่าจะกล่องเทียม กล่องเทียม อะไรอีก ก็คาบูมี แต่ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนนะ เดี๋ยวจะแกะรื้อ แล้วก็ มีเขาหัก น่าจะเทียม โช้คหน้าช่วงยุบอาจจะสวยนะครับ เดี๋ยวต้องเช็ดอีกทีหนึ่ง ล้อหน้าเครื่องถอดมาเป็นชิ้น เสื้อฝาไม่ค่อยสวย สนิมขึ้น อื่นๆรายละเอียดประมาณนี้ กันตกใหญ่ N Pro เออ กันตกใหญ่นะครับ เป็นกันตกแบบ N Pro มีขาแปลงเดิมศูนย์มาให้อยู่แล้ว ก็ชุดนี้ก็มี โอ้ย นั่งก่อน ตัวนี้ก็คาบูเนี่ยฝุ่นปึ๊บปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะครับ อยากได้ชิ้นไหนสอบถามมาได้ เครื่องหมุน ถัง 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 เห็นคนถาม ก็มีรอยสนิมบ้างตามสภาพ รั่วไหม ไม่น่าจะรั่ว ดูทรงแล้ว ถังพอได้นะครับ เดี๋ยวดูใต้ถังให้ว่าสภาพประมาณไหน อยากได้ที่ไหนสอบถามมาได้นะครับ แยกอะไร โอเคครับผม ใครที่สนใจทักมาได้นะครับ ยังไงก็รักเธอคนเดียว จัดไปแยกแป๊บ